สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Prince SG 108 นะครับ วันนี้เราก็จะพามาทัวร์งานคริสต์มาสที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียลนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ SG Christmas Competition นะครับ เดี๋ยวเราขอทำการสัมภาษณ์แขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับคุณไอโก้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับการมาเที่ยวครั้งนี้ครับ
ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเลยครับ ผมคิดว่าอาจ จะมีความผิดพลาดนิดๆหน่อยๆแต่ว่าทุกอย่างก็ยังเป็นไปได้สวยครับ
ตอนนี้เรามาต่ออีกคนนึงนะครับ คนนี้ชื่อว่าคุณทอนะครับ คุณรู้สึกยังไงกับการมาเที่ยวงานคริสต์มาสครั้งนี้ครับ
ตอนนี้ผมรู้สึกดีมากมีความมันแต่ก็มีรถตู้ขายครับ
มาต่อที่คุณเซนนะครับ คุณอนุญาตให้เอาหน้าลง YouTube ได้ใช่ไหมครับ ได้ครับ วันนี้ผมขอสัมภาษณ์คุณนะครับ คุณรู้สึกยังไงกับงานคริสต์มาสครับ
ผมรู้สึกว่ามันก็สนุกดีแต่ที่ผมไม่ชอบเพราะมันคนเยอะมันเบียดกันครับ
วันนี้เรามาสัมภาษณ์คนนี้นะครับ คนนี้อนุญาตให้เอาหน้าลง YouTube ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับ
วันนี้เรามาสัมภาษณ์นะครับ คนนี้คือเรามาเที่ยวงานคริสต์มาสรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผมอยากเล่น Blox Fruits ครับ